ปกติแล้วนะครับหม้อน้ำอ่ะมันจะมีรูเดนน้ำอยู่ด้านล่างนะแต่คันเนี้ย nissan juke เนี่ย ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะเพราะว่าผมมุดลงมาใต้ท้องรถแล้วมันไม่เจอนะครับ ถ่ายน้ำหม้อน้ำเสร็จแล้วนะสิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือเดี๋ยวจะต้องไล่ลมนะครับเดี๋ยวให้สตาร์ทรถแป๊บหนึ่งนะให้ให้น้ำมันเวียน สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะวันนี้เราอยู่กับ nissan juke นะครับจะมาทำการถ่ายน้ำหม้อน้ำนะครับ ถามว่าต้องถ่ายไหมจำเป็นนะครับจำเป็นจะต้องถ่ายนะครับเพราะว่า coolant ที่เราเติมไปอาจจะหมดอายุนะครับระยะเวลาการถ่ายนะครับอยู่ที่ สี่หมื่น โลนะครับหรือว่าสองปีนะอยู่ที่การใช้งานแต่ว่าถ้ารถมันใช้เรื่อยๆบ่อยๆนะปีหนึ่งก็ถ่ายได้แล้วนะครับ ปกติแล้วนะครับหม้อน้ำอ่ะมันจะมีรูเดนน้ำอยู่ด้านล่างนะอย่างรถผมก็จะมีนะครับอยู่ริมๆเป็นเกลียวพลาสติกนะครับแต่คันเนี้ย nissan juke เนี่ย ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะเพราะว่าผมมุดลงมาใต้ท้องรถแล้วมันไม่เจอนะครับไม่เจอตัวรูเดนนะครับ เนี่ยเนี่ยผมลงมามุดแล้วไม่เจอรูเดนนะ ทีนี้เราจะทำยังไงดีล่ะ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับถอดท่อมันซะเลยนะ เนี่ยไอ้ท่อน้ำล่างเนี่ยถอดท่อมันแล้วก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำออกทางท่อเนี่ยแหละครับง่ายที่สุดแล้วเพราะมันไม่มีรูเดนนะนะแต่ว่ามันจะเลอะเทอะตัวเราหน่อยนะใช้ครีมครับ งับเอา เข็มขัดนะครับบีบเข้าหากันนะจริงๆอ่ะบีบแล้วบิดได้นะแต่ว่า มันอยู่ข้างล่างแล้วผมลำบากนะผมได้แค่บิดแล้วเอามันออกแค่นั้นนะครับ หนีบนะครับแล้วขยับขึ้นขยับลงนะบิดขึ้นมาหนีตรงคอท่อมันออกมานะครับ แล้วเราก็ปล่อยมันไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวตอนเก็บเราก็จะมาหนีบลงคืนที่เดิมนะครับตอนเก็บเราก็ดูจากลายที่เข็มขัดเขารัดนะ ไม่มีรูเดนมันก็จะอย่างเงี้ยครับพอถอดแล้วนะมันก็จะกระจายออกมาอย่างเงี้ยนะตามจากท่อนะ ผมก็ลืมนะครับดันไปเปิดฝาหม้อน้ำก่อนนะถ้าเราจะถ้าเราปิดฝาไว้นะมันยังมีแรงดูดอยู่มันก็จะออกมาช้าหน่อยนะครับ น้ำหล่อเย็นนะครับโดนตัวนะรีบไปล้างนะครับคันยิบยิบยิบเลยนะบอกก่อนนะมันไม่ใช่น้ำเปล่านะครับมันเป็นน้ำแบบน้ำน้ำยานะ ถังพักน้ำนะครับต้องถอดออกมาด้วยนะเพราะว่าเราถ่ายออกเมื่อกี้ท่อมันไม่ได้ดูดน้ำในถังพักลงไปด้วยนะครับต้องถอดออกมาแล้วก็ไปเททิ้งทำความสะอาดนะครับเนี่ยดึง ท่อออกจากตรงคอหม้อน้ำนะครับ แล้วเราก็ยกตัว ถังน้ำออกได้นะครับมีกิ๊บล็อกอยู่นะ เอานิ้วเกี่ยวแล้วดึงขึ้นได้เลยนะครับตัวถังน้ำนะถอดท่อออกมาตามที่บอกนะ เสร็จแล้วเราก็ทำการล้างหน่อยนะปิดฝาไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวแฟบมันเข้าไปข้างในตัวถังน้ำนะ มันมีวิธีล้างด้วยนะแต่ว่าอันนี้เราแค่เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ถังน้ำใส่คืนที่เดิมนะครับอย่าลืมนะท่อด้านล่างเข้าไปใส่คืนด้วยนะอันนี้ผมใส่ท่อเสร็จแล้วแล้วก็ขึ้นมาใส่ถังน้ำนะครับ coolant ที่ผมเติมนะครับเป็น coolant แบบผสมน้ำนะเป็นหัวเชื้อ coolant นะครับหนึ่งขวดเนี่ยเขาผสมน้ำได้สามลิตรนะครับผมจะใช้ coolant สองขวดนะครับเติมเข้าไปในหม้อน้ำ สองขวดอ่ะก็คือเติมในหม้อพักสักครึ่งนึงก่อนนะครับครึ่งนึงของหม้อพักนะแล้วก็อีกขวดครึ่งเนี่ยเติมเข้าไปในหม้อน้ำนะครับเติม coolant เสร็จนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำประปานะครับเติมให้เต็มหม้อน้ำเลยนะที่ผมใช้น้ำกล้าใช้น้ำประปานะครับเพราะว่ามันผสมกับน้ำยานะครับไม่มีปัญหาอะไรนะ โอเคนะครับตอนนี้ ถ่ายน้ำหม้อน้ำเสร็จแล้วนะสิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือเดี๋ยวจะต้องไล่ลมนะครับเดี๋ยวให้สตาร์ทรถแป๊บหนึ่งนะให้ให้น้ำมันเวียน ให้น้ำมันเริ่ม เริ่มเวียนหน่อยแล้วเราก็วิธีการไล่ลมทำอย่างนี้นะ รถสตาร์ท เปิดฝาหม้อน้ำได้นะไม่ใช่ไม่ได้นะอย่าเข้าใจผิดนะเปิดได้นะครับถ้ามันร้อนมากๆสตาร์ทรถมันก็จะพุ่งไม่เยอะแต่ถ้าเราดับเครื่องไว้อย่างเงี้ยมันจะมีแรงดันอยู่ข้างในแล้วเวลาเปิดมันจะพุ่งใส่หน้านะเพราะนั้นถ้าเครื่องมันยังเครื่องมันร้อนมากเงี้ยเราอยากจะเปิดฝาหม้อน้ำเงี้ยเครื่องอย่าดับ ดูนะวิธีการไล่ลมอย่างนี้นะครับพอเราเติมเข้าไปเสร็จแล้วนะเราก็เปิดฝาออก เปิดฝาออก นะแล้วก็ปิดลงไป เนี่ยครับวิธีการไล่ลมหม้อน้ำ ง่ายๆแค่นี้ ถามว่าทำไมต้องไล่ลมเพื่อให้ข้างในนะครับตัวเครื่องยนต์น่ะไม่มีอากาศข้างในไม่มีอากาศในท่อน้ำที่มันวิ่งอยู่ในอยู่ในอยู่ในเครื่องยนต์นะครับน้ำจะได้วิ่งดีๆแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีส่วน น้ำที่ผมเติมเนี่ยผมใช้น้ำประปาเติมนะผมไม่ได้ใช้ ผมไม่ได้ใช้ไอ้พวกน้ำกลั่นนะเพราะว่าผมเติมน้ำยาหม้อน้ำไปนะครับน้ำยาหม้อน้ำรุ่นแบบนี้ต้องผสมน้ำนะเท่านี้ไปนั้นเรียบร้อยครับโอเค
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ